และใครนะครับที่ยังมองว่าเรื่องขนจมูกเป็นเรื่องเล็กนะครับ เอาตัวนี้ไปเพิ่มความมั่นใจครับ เครื่องเล็มขนจมูกจากแบรนด์ Xiaomi นะครับในราคาหลักร้อยเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมา unbox เครื่องเล็มขนจมูกจากแบรนด์ Xiaomi กันครับโหอย่างแรกเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล็มขนจมูกนะครับ มาคล้ายๆลิปสติกเลยครับนี่แบบนี้นะครับ คู่มือต่างๆนะครับ สายชาร์จ Type C นะครับ พร้อมที่ทำความสะอาดนะครับ ในส่วนของตัวใบมีดนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ สามารถหมุนได้ถึง 360 องศาครับ ของใบมีดนะครับจะมีระยะห่างกับโพรงจมูกนะครับทำให้เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะบาดจมูกของเรานะครับ ตัวมอเตอร์นะครับจะให้มาที่ 6,500 RPM นะครับทำให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วครับ มาพร้อมกับฝาแบบแม่เหล็กนะครับเพื่อป้องกันใบมีดนะครับ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ สามารถใช้งานได้ถึง 90 นาทีครับ ในส่วนของตัวเครื่องเล็มขนจมูกจากแบรนด์ Xiaomi นะครับเขาให้ระดับการกันน้ำมาที่ IPX5 นะครับ สามารถกันน้ำกระเด็นใส่ได้อย่างสบายครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าซื้อกับร้าน Bear Electric Store นะครับ ก็เอาประกันศูนย์ Xiaomi ไปเลย 1 ปีนะครับ เดี๋ยวผมเอาโค้ดแล้วก็เอาของปักไว้ตรงนี้ให้ครับ